ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพบกับอังกอร์อีกแล้วจ้า มื้อนี้อังกอร์พามาเที่ยวหาดจอมเทียนจ้าพี่น้อง คนก็เริ่มคึกคักเริ่มหลายแล้วจ้า มาเบิ่งกันเลยจ้า จักตัวอีหยังจ้าพี่น้อง อันนี้บ่รู้ว่าตัวอีหยังจ้านี่พี่น้อง เป็นคืองูนี่จ้า เบิ่งเวลาน้ำติงน้ำซัด เด้อหั่น หั่นเป็นตาย้านคือหยังนี่จ้าพี่น้อง จักตัวอีหยังก็บ่รู้ เป็นมีมีขาหลายๆขา เป็นคือขี้ขี้ไก่เดือนก็บ่แม่นจ้า คือไส้เดือนก็บ่แม่น เป็นงูก็คือจังบ่แม่นคือจังอีหยังนี่จ้าเบิ่ง เป็นตาย้านคักจ้านี่ ย้านนั่นเธอเด็กน้อยมามาเหยียบมาอีหยังมัน นี่ เบิ่งจ้า บ่รู้คือกันว่ามันตัวอีหยังนี่ เป็นตัวเชื้อโรคหรืออันตรายบ่มีพิษบ่ คิดว่ามันน่าจะมีพิษ เบิ่งมันมีขาหลายคักจ้าคล้ายๆ คล้ายๆกิ้งกือเออเออคล้ายๆกิ้งกือคล้ายๆตะขาบขามันหลายคักจ้าพี่น้องเบิ่ง บ่รู้ว่าตัวอีหยังค่ะ ซูมให้เบิ่งเบิ่งสิเอาน้ำใส่ตีมัน นั่น เป็นไตอยู่เงี้ยเงี้ยเงี้ยอยู่พี่น้อง ตีนมันขามันคล้ายๆตะขาบ คล้ายๆขี้เข็บบ้านเฮา คล้ายๆขี้กือแต่บ่แม่นแต่ตัวมันเสียน่าจะเป็นอ่อนๆนิ่มๆคล้ายๆอันไส้เดือนก็บ่แม่นไส้เดือน นั่น จักตัวอีหยัง คนเริ่มหลายแล้วจ้าพี่น้อง แต่ว่าช่วงนี้นักท่องเที่ยวกับบ้านไหนมีนะจ้าบ้านไหนมีเอ่อชาวต่างชาติหลายปานใดมีแต่คนไทยมาเที่ยวจ้าเพราะว่าต่างชาติก็อาจจะถ้าได้เข้ามาได้แล้วจ้าเนาะอาจจะมีแต่ซุ่มเก่าๆที่อยู่มานานแล้วจ้า มีแต่ฝรั่งแบบว่าที่เขาอยู่นี่แบบระยะยาวนะจ้าแต่ว่าพวกที่เขามาท่องเที่ยวอีหลีเขาก็บ่ทันได้เข้ามาได้แล้วจ้าเนาะ ก็มีแต่คนไทยหลายอยู่จ้าตอนนี้ก็ หลาย อังกอร์สิพายางเลาะชมแล้วจ้ามื้อนี้ คนเริ่มหลายแล้วไปเลยจ้า ย่างไปเรื่อยๆย่างเลาะเบิง อยากเรียนบานาน่าโบ๊ท <laughs> เด็กน้อยก็หาว คิดฮอดเด็กน้อยอยู่บ้านจ้า มามาน้องพลอย คนเริ่มหลายแล้วจ้า ลมก็แห้งตอนนี้ เบิ่งหาด ลมแห้งคักจ้าพี่น้อง หัวกะฟู คนถ่ายวิดีโอกับหัวกะฟู คนเริ่มหลายแล้วจ้ามาเด้อจ้าผู้ใดสิมาเที่ยวน้ำทะเลตอนนี้ มาเที่ยวพัทยากะเขาเปิดแล้วจ้า คนหลายแล้ว สิพาเด็กน้อยมาเล่นน้ำกะ มันก็ต้องสิได้กลับเมื่อส่งอีกจ้าเพราะว่าใกล้สิเปิดเทอมแล้ว <laughs> เคี่ยงผม ถ่ายวิดีโอ คนหลายแล้วจ้าพี่น้องเมืองพุ่นนะ ลมแห้งคักจ้าฟังเสียงลมโหลด งามสวยงามพัทยา หาดพัทยา คนเริ่มหลาย ลมแห้งคักจ้า ตอนนี้ก็ฝนก็เริ่มสิตกโอ้ย หัวกับฟู แน่นอนเลยว่ามาทะเลทะเลแบบนี้ต้องได้กินอาหารทะเล อังกอร์ก็มัก อาหารทะเลจ้าแบบพวกยำปูม้าหรือว่าตำปูม้าอหย่างจังซี่จ้าหรือว่า กุ้งหอยปลาหมึก รับรองเลยว่าอังกอร์สิพาไปกิน อาหารทะเลแบบแซ่บๆ เบิ่งจ้ารอบๆของอังกอร์ ลมแห้งแห้งคักจ้าลม ลมแห้งคัก คนไทยหลายจ้าพี่น้องส่วนมากมีแต่คนไทยจ้าต่างชาติบ่ค่อยมีมีแต่แบบ คนที่เขาอยู่นานเนาะจ้าเนาะ พวกที่นักท่องเที่ยวเขาก็อาจจะมาบ่ทันได้ได้เพราะว่าช่วงนี้ก็รู้อยู่เนาะจ้าว่าโควิดเขาบ่ทันได้เปิดเมืองเนาะ บางเมืองเขาก็ยังปิดอยู่เนาะจ้าเนาะ จ้าเบิ่ง รอบๆสวยงามจ้าเด็กน้อยก็หลายคิดฮอดลูกอยู่บ้าน <laughs> ไปเบิ่งกันเลยจ้าพี่น้องว่ามื้อนี้อังกอร์สิได้อีหยังสู่พี่น้องกิน สิพาไปกินอาหารทะเลเจ้าใดสิแซ่บอังกอร์ก็สิซุ่มไปได้อจ้า มันมื้อนี้เป็นอากาศมืดครึ้มจ้าพี่น้อง เบิ่งอังกอร์พามาเลย อยากขี่ banana boat อยากขี่ banana boat ลมแห้งจ้าพี่น้องลมแห้งค่ะเบิ่งลม ลมลม ลมแรงมาก ไปหาอัน หากินข้าวก็จ้าพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้กะคนบ่ค่อยหลายปานใดเนาะจ้าเนาะ
ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ